สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น One Punch Man แล้วก็จะมาสุ่ม อาชูร่าคาบูโตะ ยู อาร์ นะครับ เห็นมีคนบอกว่าอาชูร่าคาบูโตะเนี่ยตายเกิดสิบที มันเดี๋ยวเราลองสุ่มดู เดี๋ยวได้รู้ว่ามันตายเกิดสิบทีหรือเปล่า อ่า โอเคเรามีตั๋วรูทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบห้านะครับ ก็ถือว่าสุ่มได้แน่นอนถ้าไม่เกลือนะ เรามาสุ่มกันเลยดีกว่า Let's go boy ดูซิโลแรกจะได้อะไร ได้เกลือแหละดูทรงแล้ว ได้มากสุดก็คงเป็น การันตีอ่ะ คงไม่ได้ พาสิบสองหรอก ใส่มามองหน้าอุกกาบาตแล้วก็ต่อยเลย พุ่งทะยานฟ้า ไปเลย ม่วงว่ะ ม่วงสองด้วย เยเค อ๋อ เกลือ อืม โลแรกเกลือ โลสอง อืม โอเค ส้ม ค้างวันนี้ต้องได้ของดีหรือเปล่า ดูซิได้อะไร ม่วง อืม เออ โอ้ เกลือ โอ้โห Snake Man เฮ้ย เกลือว่ะ ต้องสุ่มอีกรอบไหม โอเคอุกกาบาตลอยมาอุไซรามะมอง อุกกาบาต อ๋อ เฮีย เกลือจังวะ โอเค สุ่มต่อดีครับ รออะไร โอเค มาเลย แล้วก็บอย อืมอุกกาบาตมาไซรามะมอง อุกกาบาตแล้วก็ ต่อยเข้าไปในอุกกาบาต เออ เชี่ยได้เกลือ โอ้ย ดูซิ จะได้อะไร โอ้โห เออ เกลือ ได้เกลือครับผม ไม่ก็ สุ่มต่อ ได้อะไร ขอให้ที่หินเฮ้ย เฮ้ยหินว่ะเย็ดแค่ อ่า สวยงามครับผม โอเคเรามาดูกันเลยว่าโลนี้จะได้อะไร โอ้ได้ทองเหรอ เออเชล่า ฮาชิรามะเนี่ย ฮาชิระ พรีเซนต์หมดเลย ไอ้เหี้ยปวดได้ห้าดาวไอ้เหี้ย โอ้ แกซุ่มต่อแสดงว่ามองหน้าอุกกาบาต แล้วก็ ผือปีกแล้วไปต่อยอุกกาบาตแล้วก็ได้เกลือ อืม เอ้ย เกลือจังวะ ขอดีๆไม่ขอเกลือ แต่ที่รู้ว่าได้อาชูราคาบุโตะ ยู อาร์ แล้ว แต่ว่า มันยังไม่ได้ พาสซีฟไปดิ ตั๋วแล้วคงไม่พอ ตัวเกลือ โอ้โห มาแล้ว ม่วง ได้อะไร โอ้เกลือ หมายก็เน็ต โอเค ได้เกลือครับผม อืม ฉันไม่ขำหรอกนะ เกลือ ได้เชีย อุกกาบาตลอยมาสลามามองอุกกาบาต แล้วก็ ต่อยไปดี เออเหอะได้ตัวเดิม เออ ครับผม ได้เกลือครับ โอ้ยสลามามอง แกอุกกาบาตแล้วก็ต่อยไปอีก หนึ่งหมัดเต็มเต็มจุกจุก โอ้ ได้ ลูกแก้วหรือเปล่า โอ้ เกลือ เฮ้ยโอ้ยแค่ ลูกแก้วว้าว โอเค สุ่มต่อ เออ อะไร โอ้ตัวละครอาชิระ ฮาชิรามะมาดิเฮีย อืม โอเค อุกกาบาตลอยมาใส่มามอง แล้วก็กดสุ่มไปดิ เออ ว้ายตัวจะหมดแล้ว มันคงไม่ได้พาสิบสองแล้วล่ะ เออ โอ้ม่วง แต่ก็ดี ขอลูกแก้วหรือหินมาเหอะโอ้ อะไรวะเนี่ย นี่กูกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย เออ สุ่ม โอ้ โอ้ my god อืม โอ้ย สุ่มต่อ สามารถมา โอ้เกลือ เกลือเหนือคำบรรยายโอ้ เออ ไม่ก็เนี่ย เออ สุ่ม อู้ได้ทองแต่ว่าไม่อยากได้เลยมีม่วงด้วย ลูกแก้วไม่ใช่ เป็นอชูล่าอีกแล้วอันนี้ ถ้ามันไม่หลุดเลทอะนะ โอเค อาชูล่าคาบุโตะ เกลือเค็มๆครับผม ดวงยืนแอคแบกหล่อเท่ครับผม แล้วก็ได้ เออนั่นแหละเกลือครับ เออ เอ้ยตัวเหลือห้าใบ ไม่สุ่มหรอก <laughs> เก็บไว้ดีอ่ะโอเค รับครับผม ไม่เป็นไรไม่ได้พาสิบสองไม่เป็นไร แต่ตัวเมื่อก็ถือว่ายังดีอยู่ ยังไม่ถือว่าเกลือมาก เกลือกลางๆ อืมหินสีก้อนลูกแก้วสองอัน แก้วชูล่า เออ โอเค เราปลุกตื่นกันเลยดีกว่า อยู่ไหนวะอาชูล่าอาชูล่าอยู่ไหน เอ่อ อยู่ไหนวะเฮ้ยมันมัน เอ่อไม่ใช่ดิต้องอยู่ตรงนี้ นี่ไงอาชูล่า ฮาชิรามะ กดปุ่มตื่น โอเค จงตื่นซะ การอับไหลอันยาวนานอาชูร่าโตะ จงตื่นเอ็กโซเดีย รวบรวมการ์ดถึงห้าใบ แต่นี่มันสี่ เออช่างมัน นี่คือการ์ดเทพเอ็กโซเดีย จงตื่น โอเค ประสาน อาชิระบุโตะวิ่งมานี่ ต่อยแม่งเลย นี่วัดพาน นี่มันท่าศิลปะ พูดไม่ได้เหรอ ทำไมไม่เหมือนอร่อยรักชายเลยวะเนี่ยอร่อยรักชายพูดได้โอ้โห อาชิระยูอาร์พูดไม่ได้อะไรวะ